รากฏว่า เขาบอกเขาไม่ให้มันแพงเกิน แต่เขาให้ไป100แต่ต้องทอนเขาด้วย ทั้งที่ค่าเข้า1,000น่ะ
อ้าว 1,000เอ้า
แต่ให้แบงค์
ไอสัตว์กับสักกระเบือนี่พูดมากพระจัดการให้หนูด้วยเทิน
เอายายการทวงเลย
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยรัตนาพูดอย่างนี้นะ
ทวงค่าทำเล็บ ทวง
เพราะคุยกับมันโนดรู้เรื่องแล้ว
มีเท่าไหร่ก็เอามาแค่นั้นแหละ
โอ้ยมากมายมหาศาลเลย
ก็ให้เขาเท่าไหร่ล่ะ
เอาที่เรามี
ไอ้แม่เย็ดก็มึงเอาเงินกูออกไปหมดเลยเนี่ย
ผมไม่ได้ไป
ไอ้สัตว์เหลือแต่แบงค์ย่อย
แบงค์ย่อยอะไรอ่ะ
ไม่มีแล้วนะเรียกมาอย่างนี้ไม่มาทำในชีวิตละ
นี่ไงใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยไม่มี
ไม่ต้องทำแล้วแพงไม่ทำแล้วป้า
โอ้ พูดกันอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
เอางี้ป้าให้เขาที่เรามีเดี๋ยววันหลังให้เขามาเอาใหม่
ใช่ใช่ใช่
ให้เขาไปก่อนเขาจะได้กลับ
มาหมดก็ไม่จะทำอย่างชีวิตอีกแล้วนะ
เขาจะไม่ทำอีกแล้ว
สแกนจ่ายก็ได้หนูมีสแกนจ่ายก็ได้
เอาที่เรามีเอาที่เรามีให้เขาไปก่อน
เอาเลย
เขาจะได้ไม่มีปัญหากับเรา
อีสัตว์อีดอกทองอีช้างเย็ด
โอ้โหให้เขาไปเท่าที่เรามี
เยอะไม่มีแล้วนะ
เอาเท่าที่มี
เอาเท่าที่มีแล้วกัน
เท่าที่นี่ก็หมดตัวแล้วมากมาย
เอาเท่าที่มีแหละ
อะไร
มหาศาลชีวิตจริงไม่ได้เก็บอย่างนี้เลย
นั่น
ช่างให้เอาที่มีนะ
ป้าจะให้เท่าไหร่ก็ได้มามามา
เดี๋ยววันหลังเขามาเก็บใหม่นะช่างนะ
โอ้ยมีแต่แบงค์ย่อย
นั่นแหละเอาที่เรามีเราให้เขาไปก่อนไป
โอ้ยตายแล้ว
ให้เท่าไหร่ค่าทำเล็บ
อีช้างเย็ด
โอ้ เต็ม
คุณจะให้เขาเท่าไหร่เขารอเนี่ยเขารถเขามารับเนี่ย
ให้เขาไปก่อน
แต่ต้องรีบไปกลับไปกรุงเทพต้องรีบกลับไป
ไปมันเดี๋ยวดึกไปเดี๋ยวดึก
โอ้ยเราไม่มีเท่าไหร่เลยเนี่ย
เดี๋ยวดึกป้าให้เขาไปก่อนไป
หมดตัวแล้วเนี่ยเอาแบงค์ร้อยไป
เออ
ไม่มีใช้แล้ว
ป้า 2,300 ให้เขา100 เดียว
มึงเอาแบงค์กูไปทำไมเยอะแยะเลยไอ้ควาย
เอาออกไป
หมดตัวเลยชีวิตจริงกูไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะชีวิตกูอะ
ค่าทำเล็บ 2,300 ให้เขา 100ต่อไปก็มีใครก็ทำให้คุณหรอกรัตนา
ไอ้สัตว์ กูก็ไม่ทำอีกแล้ว ไอ้หน้าเฮียมาสั่งอย่างนี้กูนะกูจะบอกชีวิตจริงพี่โน่ได้แอบยิง
กลับกรุงเทพ FC ค่ะกลับกรุงเทพได้ไหมคะเนี่ย
100
100 เดียวมันไม่พออีกตั้ง20เถอะ
เอา
ไอ้สัตว์
ให้เขาไปก่อน
ให้ 20
เอาอีก 20 ก็ได้มั้ง
ที่เรามีให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเราก็ได้ใหม่ละเดี๋ยว FC เขามาใหม่
โอ้ยจะหมดตัวเลยมันเอาแบงค์กูไปไงกัน
นะไป
ใช่อีกเท่าไหร่ก็ให้มา
ไปเดี๋ยวเราได้มาใหม่ให้เขาไป
ตายตาย
ให้อีกเท่าไหร่ก็ให้มา
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้สงสารเขา
หมดตัวเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่พอเรียกการขนาดนั้นอ่ะอีก20ให้ไปเลย
เนาะ
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะแอบสดชีวิตจริงเลย
ป้าอีก 20มันไม่พอค่ารถกลับกรุงเทพ
หมดตัวแล้วเอาแบงค์กูไปทำไมกันเนี่ย
ป้าผมไม่ได้ไป
มีหมาเอาไปอ่ะ
ทิปก็ได้น้อย20 บาททิปเนาะ
ไม่มีแล้วนะ
ให้ทิปเขา
ไม่มีแล้ว
ทิป 20ก็พอน้ำใจ
20 ไง
โอ้ยหมดตัวเลยนะเนี่ย
น้ำใจน้ำใจ
อีก20 บาทก็พอ
ก็ให้กับอีก20
อีก20ป่ะ
ไอ้แม่เย็ดไอ้หน้าฮี เมื่อชีวิตจริงกูจะบอกคนแต่บ้าน
ให้ทิปไป20เขาไม่พอค่ากลับกรุงเทพ
ขอทิปแค่20ก็พอ
ก็หมดตัวเลยนะเนี่ยมันเอา
เหลือเยอะเหลือเยอะ
แบงค์เลย ไอ้สัตว์
ขอทิปแค่20ก็พอ
เร็วสิ
อีก20 บาทเองป้าไป
ทำไม่มาทำในชีวิตอีกแล้ว
ให้เขาไปเขาก็จะกลับบ้านไป 20บาทเอง
จะบอกคนนะไอ้หมดเลย
ไปเขาได้
20
ตัวตัวเลย
กลับบ้านเร็ว
บาทเองนะกันเอง
หมดตัวเลยเนี่ย
20 บาทเอง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ตัวเลยนะ
เนาะ
ค่ากาแฟเท่าไหร่
พอแล้วนะ
ขอค่ากาแฟ20
หนูจะโดนลูกน้องด้วย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ย่า
สั่งหน้าแม่งเลย ชีวิตกูจะบอกให้พี่โนดยิงมึง
นั่งก่อน
ไม่นั่ง
นั่งก่อน
ขอบคุณนะ
นั่งก่อน
แม่เจ็บ
เอออย่า มีมีดพูดคุยแล้ว
อุ้ย
ขอค่าน้ำชากาแฟอีก20ก็จะกลับแล้ว
ไม่ต้องมาขอแล้วนะ
ขอค่ากาแฟ
เลยเนี่ย
ขอค่ากาแฟอีก20
ไม่ต้องมาพูด
เมื่อกี้ทิปเมื่อกี้ทิปไม่เกี่ยวกันขอค่ากาแฟ
โอ้ยพูดกันอย่างนี้ได้ยังไงไอ้นี่มันแดก ฉันไม่ได้เอามาแดกเลยนะ
ก็ให้เขาอีก20ก็จบเขาจะได้กลับ
มึงก็ต้องมาชี้กูเลยไอ้หน้าควาย
แล้วให้20ไปจะได้จบ
หมดตัวเลยนะเงินก็ไม่มีใช้เลย
อยู่มันมีอยู่
ชี้อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวป้านิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวจะสวดเอามือ
ให้เขา20จบแล้ว
ไอ้สัตว์
เร็ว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 
เดี๋ยวนิดเดียว
หมดตัวเลย
ให้20
พูดอย่างนี้พอแล้วกูก็ไม่มีเลยดิ เอากูไปนะเดี๋ยวกูจะนั่งสวดบอกให้พระจัดการแอบ
อีก20ไปให้เลย
อีก20ก็ว่า เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย
อีกใบเดียวป้าอีกใบเดียวกั้นใจให้อีกใบเดียวอ่ะ
ให้เป็นน้ำใจ
กั้นใจไปให้
ใครเอาของกูไปหมดเลยวะเนี่ย
กั้นใจไปกั้นใจ
ไม่มีใช้แล้วเนี่ย
20ก็ว่า
ทำอย่างนี้นะชีวิตจริงจะบอกกับคนทั้งบ้านหมดเลยเป็นตำรวจ โอ้ย ตายแล้ว ขวาก็ไม่มีเหลือเลยเนี่ย
มันติดกันก็ไม่เป็นไรหรอกหมดแล้วมันก็ได้
กูไม่มาทำอีกแล้วในชีวิต กูจะให้พระสวดทำโทษอย่างหนักเลย
20
ไม่มีแล้วเหลือน้อยแล้วเนี่ย
เหลือ20 บาทละสุดท้าย
กั้นใจไปให้อีกใบเดียวจบแล้วป้า อีกใบเดียวเองกั้นใจไป
ป้าเทเหรียญเลย
อีพวกนี้บัญชาการนะขอพระจัดการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
น่ะเขาจะให้อยู่แล้ว
อีกใบเดียวเร็ว อีกใบเดียวนะ
ป้ารัตนาใจดี
มันเอาเงินของฉันไปไว้ตะวันน่ะ
ไหนแล้วมีที่ไหนแล้วยังไม่ได้เอาไป
พูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมาขออย่างเงี้ย
ใบเดียวเองใบเดียวเอง
โอ้ย
ก็อยากทำสวยทำไมล่ะ
นานๆครั้งครั้งเดียวนะ
ไอ้ควายนี่อย่ามาพูดเลยนะ
แล้วสวยไหมนั่นน่ะเห็นไหม
ไม่สวยเลยจะลบจะไม่มาทำเลย เหลือโอ้โหเนี่ยไม่มีจะใช้แล้วเนี่ยไม่เหลือเลย
20 บาท
ลงไปลงมา
ที่รักที่รัก
อีกใบเดียวเอง
ใบเดียว
ภูมิใจมาก
ใบเดียวเองอ่ะอีกใบเดียวเองป้าให้เขาไปเถอะ
ป้าสร้อยก็ได้
เดี๋ยวใบเดียวเอง
อย่างนี้จะแอบตรวจนะ
อีกใบเดียวใบเดียว
โทษอย่างหนัก
มันติดกันเนาะ
ป้าสร้อยก็ได้
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกเอาอีก
จะเอามือสับ สงสัย
ขาดอีกว่าไหนขาด
ไปแล้วนะกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
ใบเดียว
ไปแล้วไปเดี๋ยวแล้ว กลับแล้วนะขอบคุณนะคะ
ค่าข้าวอีกพี่การค่าข้าวอีก
ค่าข้าวอีกเหรอ
เออค่าข้าวอีก
ป้าใจเย็นๆป้าใจเย็น
อีช้างเย็ดเดี๋ยวกูจะให้พี่โนดเอาตำรวจมาแอบจับ
ใจเย็นเอามือสวยอยู่เล็บสวยวันนี้
ทำทวงกันอย่างนี้นะ
สวยต้อง
เดี๋ยวจะไปบอกให้ตำรวจฟังหมดเลยเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
น้ำมันรถก็ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปปัดนี้
หมดยัง
ยัง
เอาเฮ้ยถ้าคนขับรถอ่ะ
โอ้ยกูหมดตัวแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ควายอีควายพระจัดการด้วยเถิน
ไอ้พี่มึงไปเอาคนขับรถดิ
โดนใช้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ป้าค่าน้ำมันรถ
ถ้าคนขับอ่ะ
คนขับอีก
ป้าค่าน้ำมันรถ เนี่ยผมมีค่าน้ำมันเนี่ยทำไงเนี่ย
การ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นั่งเลยนั่งพอพอพออย่าแตกแตก
หมดตัวแล้ว
เดี๋ยวมาคืน
โอ้ไปจะพาไปเอาตังค์
เก็บก่อน
ป้าไหนดูเล็บที่เขาทำหน่อยสวยไหมไหนดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูเล็บหน่อยเร็ว
ป้าหนูไปเอาเงินคืน
บอกแล้วกูปวดหัวมากเลย ทำอย่างนี้คุณได้ดิ
เดี๋ยวจะด่าให้เธอว่าตีควายดอง
ทำมีความสุขมาก
ป้ามาใส่นี่
เก็บตังค์กัน
ไม่ครบ
นั่นไหนกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ อยู่ที่แก
จะสวดให้พระสงฆ์ถามหลายเรื่องเลย พี่โนคุยกับตำรวจเยอะเลย
แป๊บเดียว
โอ้ยเนี่ยมาทำอย่างนี้ตึงเลยเนี่ย
ตึง
บ้านหมอปลาสวัสดีค่ะ
พี่โนจะมายิงพวกนี้เลย ทำอย่างนี้เราได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกูจะสวด
เบอร์อะไรพี่
อ้าวเอามาคืนนะ
พี่เบอร์อะไร
ป้าอ่ะเอาตังค์คืนตังค์เก็บไว้ไป
เอาไปใช้ก็ได้นะ
4386 ใช่ไหม
จะสวด
4386
ตามตรงพวกอะไรใครเหี้ยใครดีใครร้าย
ไหนว่า 4386
จะชี้จุดให้พระรู้เลย
ป้ารัตนา ป้าจ๋าจับขอจับมือหน่อยค่ะ
เออจ้ะ
อ่ะ
ไหนดูทีหน้าดูเล็บที่เขาทำไหนดูเล็บ
อุ้ย
ดูเล็บดูเล็บดูเล็บหน่อย ขอดูเล็บที่ทำหน่อย
นี่ไง
อีกข้างหนึ่งอะป้าไหนอีกข้างหนึ่ง
นี่
ไหนนะ
ไม่รู้เลยนะไม่เห็น
เท้าด้วยไหนดูเท้า
พี่ตองกวินบอกว่าสวัสดีวันสงกรานต์ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊ก็จะนั่งสวด
ป้า
จะสวดพระสงฆ์พระสงฆ์บอกสวดมาเลยเนี่ยสวดอย่างนี้นะพวกมันก็จะตายเร็วกัน
ใครทำอะไรป้า
เอามือสับด้วยเอาตีนกระทืบด้วย
ใครทำอะไรป้า
เขาคุยกับพี่โนดพี่ชาย
โอ้นะ
เจ๊นอนนิ่ง
เออจ้ะเดี๋ยวฉัน ขอกินน้ำหน่อยเนาะ